นี่ยิงจุดโทษอย่างเดียว ยังไม่เราครับ พายชุมพล ถ้าพูดตรงๆก็สิงห์เหนือ สิงห์เหนือเจอกับเสือใต้เหรอครับคู่นี้ พายชุมพลก็ เสือใต้เหรอครับ พยัคฆ์บีดีสิงห์เหนือ มาชมเกมครับมันครับคู่นี้ เปิดโดยหมายเลขยี่สิบสอง ปั่นป้งแม่โดนกำแพงครับ จะถึงดีกาไหมสำหรับ ผู้ชิงชนะเลิศวันนี้ฟุตบอลสี่เส้า สี่สิบบวก สิบสามไหลต่อให้อาจารย์ธเนศ โดนอาจารย์เกษมแยกไปได้ครับอาจารย์เกษมแม่ครับ สายธรรมชาตินะครับอาจารย์เกษมนี่ ถ้าได้ง้างซ้ายนี่ ได้ลุ้นครับดูสายธรรมชาตินะครับนี่ ทักทายไปก่อน สิบไปเองครับพายชุมพลแม่ยิงยัดไม่ตรงกรอบแม่เกือบไปเหมือนกันครับ เป็นลูกทัดบอล เปิดโดยคุณอานนท์ มองหาเพื่อนอยู่อยู่จังหวะนี้แม่บล็อกได้ยี่สิบสองล็อกสวยครับผ่านแม่ลึกเกินไปหลุดมืออีกจิ้มต่อเข่าเท้าสามสองของพายชุมพลอาจารย์ธเนศอาจารย์ธเนศ จะง้างหลอกให้เพื่อน ยี่สิบยิงยัดทันที เข้าเท้าคุณอานนท์ดอกสวยยิงยัด super save กับหมอพันนา ทันไหมไม่ทันครับเป็นลูกทุ่มของพายชุมพล สนุกครับผัดลุกผัดรับ เล่นกันง่ายๆยิงยัดทันที ทัดบอลอีกแหมทักทายสองครั้งสองครั้งครับสำหรับพายชุมพล เปิดโดย เจ้านนท์ ถีบมานำที่แม่ยิงยัดแม่ super save อีกแม่สุดยอดจริงๆครับผู้รักษาประตู แม่ครับ ผมนึกว่าจะได้ขยับสกอร์ทีมดวงใหม่ไม่ผ่าน เสียโจเล่นกันง่ายๆครับ โดนแย่งได้ยี่สิบสองเสียอาร์ตเสียอาร์ตไหลต่อไม่ผ่านสามสองของพายชุมพล สนุกครับคู่นี้ผู้ชิงชนะเลิศ เสมอจุดโทษอย่างเดียว เสมอกันจุดโทษนะครับไม่นับลูกได้เสีย เด่นกันง่ายๆสามสอง เห็นไม่ได้เปรียบครับ ย้อนกลับให้อาจารย์ณรงค์ เปิดโดยท่าน ธเนศหมายเลขสิบ ผู้เล่นมากประสบการณ์อีกคนหนึ่งของพายชุมพล ยิงยัดทันทีครับแม่เต็มหลังเท้าครับเป็นลูกทัดบอล ปลอดภัยไว้ก่อนครับสำหรับหมอพนา เปิดโดยคุณอานนท์ ไหลต่อง่ายๆยี่สิบ คุณอานนท์ผ่านไม่หน้าประตู ยังเป็นลูกทัดบอลครับเช็คอินของพายชุมพลเหมือนเดิม ผ่านมาหน้าประตูยิงยัดทันทีแม่อาจารย์ธเนศวางเท้าไม่ดีโด่งข้าม ตาข่ายไปอีกครับ บอลสำรองมีไหมครับ ไปฝั่งทิศเหนือครับ ยี่สิบสอง จานโจ จากเกษม ชีพแม่ดัดหลังไปออกข้างด้วยครับวางเท้าไม่ดี ประยูนลงไป <laughs> ไม่ได้เจตนาครับขอโทษขอโวยเสียอาร์ต <laughs> เป็นลูกติดพันครับ เปิดโดยยี่สิบสาม ประยูนประยูนจะผ่านให้เพื่อนเข้าเท้าเจ้าอาร์ตเจ้าอาร์ตไหลต่อสวยเสียเม็กสวยที่จังหวะนี้อาจารย์เกษมยิงแม่ super save ครับ อ่านเกมดีครับผู้รักษาประตูพายชุมพล ไม่งั้นน่ะสกอร์น่าจะขยับ ทุ่มเข้ามือผู้รักษาประตู สนุกครับคู่นี้ เสียแม็ก ไหลต่อให้เพื่อนไม่มีเพื่อนครับเข้าเท้ายืดสามพายชุมพล <laughs> ตัดเกมไว้ก่อนครับเสียแม็ก เสียเหลี่ยมเสียทรงธเนศวางแม่นด้วยครับแต่ลึกเกินไป ตั้งกันง่ายๆให้หมอพนา ฝากให้อาจารย์เกษม อาจารย์เกษมไหลต่อให้เสียโจโดนแซะออกข้างทุ่มเร็วทันทีเสียแม็กเสียแม็กบางบอลสวยล็อกนิดนึงมองหาเพื่อนแต่โดนแย่งได้โดยอาจารย์ธเนศไปเองได้เห็นได้เปรียบเล่นต่อครับหมายเลขสิบหมายเลขสิบมองหาเพื่อนไปไม่ได้โดนแซะด้านหลังครับ <laughs> เล่นเร็วทันทีให้ยี่สิบสามยี่สิบสามสับก็ยินทันทีแม่ครับเป็นลูกทัดบอลอีกไม่งั้นก็ สกอร์ก็น่าจะขยับครับ สนุกครับคู่นี้ ไปโดนเท้าหมายเลขยี่สิบออกหลังไป ยังคู่กี้สูสีครับ ถ้าเป็นมวยก็กุหลาบดำกับเมืองไทยแล้วครับนี่ <laughs> ไหลต่อครับอาจารย์เกษมชิงต่ออาจารย์โจไม่รู้กัน สนุกครับ สุดยอดคู่ชิงชนะเลิศของ ฟุตบอลสี่เส้า เข้าเท้าเสียแม็กเสียแม็กดึงบอลไหลต่อให้อาจารย์เกษมแม่ครับสุดขาไปนิดเดียวครับเล่นเร็วทันทีไม่ผ่าน หมอพันนา แต่ก็แซออกทุบเร็วทันทีไม่ผ่านยี่สิบสองเข้าเท้าสามสองไหลต่ออาจารย์ธเนศ อาจารย์ธเนศมองหาเพื่อนอยู่ชีฟดงกึ่งยิงกึ่งผ่านไม่ตรงกรอบอีก ทำทุกวิถีทางครับ แต่ก็สกอร์ยังไม่ขยับยี่สิบสอง แม่นให้เสียแม็กบอลวันแม่นให้เสียอาร์ตเสียอาร์ตจะไปเองยิงยัดทันทีแม่ครับ ซ้ายขวาได้ครับเสียอาร์ตนี่ ผู้เล่นของ พ่อค้าพุทธสงฆ์ครับลีกพุทธสงฆ์นะครับนี่เสียอาร์ต เปิด แม่ครับหมงไม่ดีออกหลังไปอีกครับ เป็นลูกที่สอง <laughs> บอลสำรองเลยครับ หมอพนา ชีพจะผ่านให้เสียแม็กไม่ผ่านอาจารย์ธเนศไหลต่อสวยคุณอานนท์ โดนแซได้ ไหลต่อเสียแม็กเสียแม็กถึงบอลตั้งเกมได้เสียแม็กไปเองล็อกสวยทันไหมเสียแม็ก โดนแซะออกหลัง เป็นลูกเช็คอินของผ่านมาให้เสียโจเสียโจยิงยัดทันที วางเท้าไม่ดีโด่งข้ามคานไป สกอร์ก็ยังไม่ขยับครับ ก็เราแวะระวังกันครับทั้งทั้งสองทีม สามสองชีฟโด่งให้เพื่อนแม่นด้วยครับไหลต่อไม่ผ่านเสียโจไหลต่อให้อาจารย์เกษมโดนแย่งบอลยิงยัดทันทีโดนบล็อกได้โดยหมอพันนาเขาเท้าคุณอานนท์แต่โดนเซโดย เสียโจ ประยูน ทุ่มให้คุณอานนท์คุณอานนท์พักออกลงสวยคุณอานนท์ไหลต่อไม่ผ่านอาจารย์เกษมเสียแม็กจะชิงต่อยังไปได้เสียแม็กว่าไงจิ้มผ่านสวยจังหวะนี้แม่อ่านเกมออก ปลอดภัยไว้ก่อนปล่อยให้ผู้รักษาประตูแม่ครับจังหวะนี้ ไม่ยิงครับหมดเวลาครึ่งแรกครับศูนย์ศูนย์สกอร์ แม่สนุกครับ นี่สุดยอดจริงๆครับ คู่ชิงที่สามก็น่าจะสุดยอดเหมือนอย่างนี้แหละครับ น่าติดตามครับ เป็นมวยถูกคู่ทั้งสองทีมครับทั้งสี่ทีมครับ ทั้งสองคู่ คู่เอกน่าจะเป็น กุหลาบดำครับพบเมืองไทยนะครับ ถ้าเป็นมวย เราแวดระวังกันครับ ถ้าเป็นมวยก็พิงเชือกแล้วครับยิงยัดติดตรงกรอบด้วยไม่ได้แต่มองครับเซฟด้วยสายตาผู้รักษาประตูดีไม่ตรงกรอบ ยี่สิบสองตั้งเกมมาให้หมอพนา ไหลต่อง่ายๆให้เจ้าอาร์ตตั้งเกมมาให้หมอพนาบอลวันไม่แม่นเข้าเท้า อาจารย์ธเนศไหลต่อให้ประยูนโดนโฉบโดยเสียโนตเสียโนตเปลี่ยนแกนทางซ้ายให้เสียโจไหลต่อทันไหมไม่ทันครับ ตั้งเกมกันง่ายๆครับสำหรับพายชุมพล หนามยอกเอาหนามบ่งเหมือนกันครับตั้งเกมมาหาเหลี่ยมหาทรงเหมือนกันให้ ยี่สิบสามยังทัน ไม่ผ่านครับเสียโน้ตแซะออกข้างไป ทุ่มโดยสามสอง จานธเนศไหลต่อ อ่านเกมออกไม่ทันครับ
ทำหัวไปจ้า
ทุ่มยามาไม่ผ่านหมอพันนา เห็นไม่ได้เปรียบครับเป็นจังหวะยกเท้าสูงครับ ท่านอาจารย์ลักษณ์ย้อนกลับให้
เสียขาดนะครับนี่เสียโจเสียขาด
เปิดโดยหมอพันนา เปลี่ยนแกนให้เสียโนตเสียโนตไหลต่อให้เสียโจแม่ชิงกันกล้าเล่นครับแม่เข่าอ่อนนิดนึงโดนเสียยุนแย่งได้ ประยูจะผ่านให้เพื่อน ไม่ผ่านยี่สิบสองอ่านเกมดี
แต่ว่าเสียนุกเนี่ยเขาจังเนี่ยเสียนุก
ทุ่มให้ผู้รักษาประตูง่ายๆครับ